แล้วเราตัดสินใจยากไหมในการที่เราเลือกที่จะเปลี่ยนไปทางศิลป์คำนวณ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีข้อดีข้อได้เปรียบหรือว่าข้อด้อยยังไง ถ้าเราจะเบนสายไปทางศิลป์คำนวณครับนาย
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากรู้สึกว่าตัวเองไม่ถนัดวิทย์เลย
อ่า
ก็เลยตั้งใจเปลี่ยนเลยครับ
เอาละครับก็สวัสดีนะครับน้องๆทุกๆคนวันนี้เราอยู่กับน้องนะครับที่เป็นคนเก่งอีกคนหนึ่งมากๆเลยนะครับก็เป็นที่หนึ่งนะครับนะ ที ยู ทางสายศิลป์คำนวณอยู่กับน้องนายแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้น้องนายแนะนำตัวก่อนเลยนะ
สวัสดีครับผมนายจิรเมธสุขเกื้อครับ
อ่าน้องนายมาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศครับ
เบญจมาราชูทิศนะครับโอ้โหนี่โรงเรียนนี้เนี่ยพี่หมูก็เคยไปติวด้วยนะครับนะเราก็เคยเรียนกันด้วยกันใช่ไหมครับตอนสมัยม หนึ่งเนาะวันนี้นะครับต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับที่น้องนายเนี่ยนะครับได้สามารถสำเร็จตามเป้านะครับที่วางไว้เพราะว่าน้องนายวางไว้ว่าสำหรับ ที ยู เนี่ยคาดไว้กี่อันดับนะครับตอนแรก
ก็หนึ่งในยี่สิบห้าก็ประมาณนั้น
โอ้นี่นะครับอันนี้คือน้องนายมีเป้าหมายไว้ก่อนแล้วนะครับว่ายังไงก็หนึ่งในยี่สิบห้าแน่นอนนะครับเนาะแล้วปรากฏว่าได้มาถึงอันดับที่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับของศิลป์คำนวณนะครับสุดยอดมากๆนะครับเนาะก็ต้องถามก่อนว่าน้องนายเนี่ยติดโรงเรียนอะไรบ้างตอนนี้
มีได้โรงเรียนประจำจังหวัดก็เบญจมาราชูทิศของนครศรีธรรมราช
ที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับอันนี้เป็นที่หนึ่งนะ
อ่าครับ ของศิลป์คำนวณ
ใช่ครับ
แล้วก็มีสาธิตประสานมิตรครับ
สาธิตประสานมิตรนะแล้วก็อีกที่หนึ่ง
KOSEN นะครับเป็นแค่รอบแรกครับ
อ่าโคเซนรอบแรกด้วย
แต่ว่าไม่ไปสอบต่อเพราะว่า
อ๋อ
เบนไปเตรียมอุดม
เตรียมอุดมแล้วเพราะเรามาเตรียมอุดมเลยจบเออนะครับทำไมถึงเลือกศิลป์คำนวณนะน้องนายตั้งใจไว้เลยใช่ไหม
ก็ตั้งใจเลยรู้ว่าตัวเองไม่ได้ถนัดวิทย์ขนาดนั้น
อ่าไม่ถนัดทางวิทย์มาก
แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่แบบชอบคณิตศาสตร์ แล้วก็ถนัดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษครับ เพราะว่ามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว
อ่าทางด้านภาษา โอ้อันนี้เรารู้ตัวตอนประมาณมอะไร
มหนึ่งมสอง
มหนึ่งก็มหนึ่งมสองก็รู้เลยนะครับว่ายังไงทางเลขเนี่ยเรารุ่งแน่นะครับก็คือชอบเลขมาก่อนเป็นทุนเดิมซึ่งนี้โหดีมากเลยอะแล้วก็พอด้านภาษาก็รู้ตัวด้วยนะครับก็ชัดเจนนะถึงแม้ว่าเอ้ยทางวิทยาศาสตร์อาจจะอ่อนหน่อยไม่เป็นไรเลยแล้วก็มุ่งมั่นมาที่ด้านสายศิลป์คำนวณนะครับเนาะแล้วเราตัดสินใจยากไหมในการที่เราเลือกที่จะเปลี่ยนไปทางศิลป์คำนวณแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีข้อดีข้อได้เปรียบหรือว่าข้อด้อยยังไงถ้าเราจะเบนสายไปทางศิลป์คำนวณครับนาย
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากรู้สึกว่าตัวเองไม่ถนัดวิทย์เลย
อ่า
ก็เลยตั้งใจเปลี่ยนเลยครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากไปต่อพวกแพทย์พวกนี้ด้วย
อืม
ก็เลยเปลี่ยนเลยครับ
แล้วตอนนั้นเราตัดสินใจเองหรือว่ามีคุยกับใครไหม
ก็คุยกับแม่ครับ ตอนแรกก็คุยว่าอาจจะไปแบบศิลป์ภาษา
อ่า
แต่ว่าพอมีพวกคณิตมายื้อด้วย
อืม
มาหลังด้วย
อ่า
ก็อยากไปศิลป์คำนวณมากกว่า
อยากไปศิลป์คำนวณนะครับเนาะแล้วเราเราคิดว่าเฮ้ยมันมีข้อได้เปรียบไหมตอนที่สมมติว่าถ้าเราไปทางศิลป์คำนวณแล้วแล้วเรามุ่งมั่นเลยเราจะเก็บด้านภาษา แล้วก็ไปด้านคำนวณมันก็เลยมีข้อได้เปรียบในการที่เอามาใช้ในการสอบไหมสำหรับการตัดสินใจเบนสายไม่ไม่เอาวิทย์แล้ว
ตัดสินใจได้เร็วก็มีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นครับเพราะว่า
อืม
จะไม่ต้องไปเก็บวิทย์วิทย์ก็มีหลายสายก็มี
เออฟิสิกส์
ชีวะเคมีฟิสิกส์ดาราศาสตร์พวกนี้
เออ ก็เลยเหมือนเป็นแต้มต่อเนาะคือจริงๆไม่ต้องพูดว่าผลมันสำเร็จไหมนะคือผลสำเร็จมันคือที่หนึ่งของศิลป์คำนวณของเตรียมอุดมอยู่แล้วเนาะก็แสดงว่าการตัดสินใจเร็วของนายนะครับตอนนั้นนะครับส่งผลดีมาจนถึงตอนนี้เพราะเราได้สามารถโฟกัสถูกจุดอันนี้เจ๋งจริงๆนะครับอันนี้ใช้ได้มากๆเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมครับระหว่างแบบว่าที่เราเตรียมตัวตลอดสามปีนี้
ก็มีเหนื่อยบ้างครับแต่ว่าก็เหนื่อยก็พักผ่อนก็นอนสักพักไม่ก็ออกกำลังกายไม่ก็เล่นเกมพวกนี้กับเพื่อน
อ๋อเกมอะไรบอกได้ไหมเผื่อว่าคนดูอยู่เอ้ยเล่นเหมือนเราเลยเราจะได้มี passion เหมือนพี่นาย
อ่ามีพวกเกมตระกูลฟีฟ่าครับฟีฟ่ายี่สิบสาม
ฟีฟ่าอ๋ออ่าโอเคเล่นอยู่ไหมครับนะคุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบพี่นายได้ <laughs> นะครับเนาะแต่ว่าก็ต้องทำด้านอื่นด้วยนะไม่ใช่เล่นเกมอย่างเดียวนะเอออันนี้ก็เป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะครับถ้าเราท้อเราก็มีวิธีการจัดการยังไงสมมติถ้าถ้าน้องๆแบบว่ามีความท้อเกิดขึ้นเยอะ
คุยกับพ่อแม่ครับแต่ส่วนตัวก็จัดการเองได้
ๆจัดการเองได้เรามีวิธีอืม
ก็ พักผ่อนฟังเพลงพวกนี้
อย่างที่บอกแสดงว่าเราสามารถจัดการได้เลยนะครับจัดการกับอารมณ์ตรงนั้นได้เลยนะอ่ะทีนี้ตอนที่นายไปสอบนะครับของสนามเตรียมอุดมนะครับแล้วก็ของเอ็ม
จัดการได้
วี ได้ไปสอบไหมไม่ได้ไปสอบเนาะสอบนะ
ก็สอบรอบแรกครับแต่ก็ไม่ได้
อ่ะสอบรอบแรก อ่าโอเคสนามเตรียมอุดม เอ็ม วี และ KOSEN เนี่ยนะครับนะหรือเบญจมะเอ่อมีแนวข้อสอบที่เหมือนหรือต่างกันยังไงพอจำได้ไหมลองเล่าให้ฟังคร่าวๆ
ก็ต่างกันครับก็เริ่มเป็นที่ KOSEN เอ็มวิทดลุนพวกนี้รอบแรกจะสอบอันเดียวกันครับส่วนสนามต่อไปก็เป็นของผมสอบเบญจมะเป็นโปรแกรม อี พี English Program ครับจะใช้แบบข้อสอบของส่วนกลางครับไม่ได้ยากมากครับเป็นความรู้ทั่วไปของเด็กนักเรียนมต้นครับ
ซึ่งข้อสอบส่วนกลางนี่มาจากยังไงนะครับส่วนกลาง
ส่วนกลางน่าจะสพทไหมครับพวก
อ๋อนะครับนะถ้าใครจะสอบเข้าเบญจมะด้วยนะเออนะครับ
ให้มา ก็ โรงเรียนทั่วๆไป
ครับผมแสดงว่าก็จะมีสอบวิชาอะไรบ้างตอนที่สอบเบญจมะ
ก็ของศิลป์คำนวณมีคณิตอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย
อืม อ่ามีภาษาภาษาสังคม
สังคมเอ้ยสังคมไม่มีแต่มีเป็นวิทย์ก็ไม่รู้
อ๋อมีวิทย์นิดหน่อยเนาะอาจจะเป็นวิทย์พื้นฐานอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องพอพอเข้าไปก็อาจจะมีวิทย์พื้นฐานด้วยเนาะในศิลป์คำนวณนะครับอันนี้คือเบญจมะทางด้านศิลป์คำนวณอ๋อแต่ถ้าเป็น
ถ้ามีวิทย์ พื้นฐาน
KOSEN เอ็มวิทย์ก็รอบแรกก็คล้ายกัน
เอ่อรอบแรกอันเดียวกันครับ
นะครับ เนาะและส่วน ที ยู ก็คือห้าวิชาใช้เวลาเตรียมอะไรมากที่สุดเลยในบรรดาถ้าเราสอบ ที ยู เนี่ยอ๋อแต่ ที ยู ของเราไม่ถึงห้าวิชาไหมใช่ปะ
ครับมีสี่วิชาไม่มีวิทย์
สี่วิชาไม่มีวิทย์ใช่เพราะเราเป็นศิลป์คำนวณในบรรดาเลขภาษาอังกฤษภาษาไทยสังคมนะครับตอนที่สอบ ที ยู นี่ใช้เวลาเตรียมอะไรมาเยอะที่สุด
น่าจะให้ภาษาไทยเยอะสุดเพราะเป็นวิชาที่ชอบด้วยก็ถนัดด้วย
อืม ถนัดด้วยให้วิชาภาษาไทยเยอะแสดงว่าสนุกกับมันไงใช่ไหมเออเออสนุกกับมันก็เลย <laughs> แอบแบบว่ามีใจให้กับภาษาไทยไปเยอะด้วยนะครับแต่ว่าเลขเนี่ยเพราะเราชอบอยู่แล้วก็คือเหมือนแบบว่าเป็นพื้นฐานมาติดตัวมาตั้งนานแต่ว่าเลขคือเตรียมตัวตั้งแต่มหนึ่งมหนึ่งมสองมสามเลยปะ
ครับประมาณนั้นก็
อ๋อแล้วแล้วตอนพอขึ้นมสามที่จะไปสอบเนี่ยตอนนั้นรู้สึกว่าใช้พลังงานเยอะไหมในการเตรียมเลข
ต้องทำโจทย์ยากขึ้นนะครับ
อ๋อ ต้องมีโจทย์ที่ยากขึ้นด้วยนะเออไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเพลินๆชิวๆก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเป็นไงบ้าง
ผมเรียน English Program มาอยู่แล้วก็เลยพื้นฐานไม่ได้แย่
อ๋อ อาสำเนียงชัดมากลูกนะสำเนียงดีจังเลยนะครับนะเออนะครับแล้วก็สังคมใช่ไหมสังคมเตรียมยังไง
สังคมผมมาเตรียมประมาณ เพราะว่าเตรียมอุดมอ่ะจะออกพวกข่าวด้วยเสริมด้วยผมก็เรียนพวกเนื้อหามาเรื่อยๆครับ
เออเออใช่ใช่
เพราะว่าจะได้จำไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็มาเก็บข่าวตอนสองเดือนสุดท้าย
อา ใกล้ๆนะต้องเก็บข่าวด้วยถ้าจะไปสอบเตรียมอุดมนะครับนะแสดงว่าถ้าเราเตรียมเอ่อสี่วิชาหลักนี้มันก็สามารถครอบคลุมของเบญจมาศได้ด้วยใช่ไหมตอนนั้นครอบคลุมไหมเราเตรียมไปพร้อมกันเลยเนาะแล้วก็แค่เอาความรู้ไปสอบถูกไหมครับอา
ครับ อ๋อ ลืมพูดของประสานมิตรครับผม
อา อาประสานมิตรเป็นยังไงเออ
ผมเลือกเป็นเอกบริหารธุรกิจและสื่อสารสากลก็สอบแค่สามวิชาครับมีภาษาไทยคณิตอังกฤษครับซึ่งมันก็
อืม
cover กับเตรียมอุดมไปแล้ว
อา
ก็เลยไม่ต้องอ่านอะไรเพิ่ม
นะครับ คือตอนนี้ที่จับได้อย่างหนึ่งคือนายเป้าหมายชัดเจนว่าเฮ้ยเราจะไปทางด้านศิลป์แล้วก็คำนวณที่เราชอบนะครับนะแล้วก็มุ่งมั่นไปเลยนะครับนะรู้ว่าวิชาไหนที่เราจะต้องเก็บวิชาไหนที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ปล่อยได้เลยเออนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเป็นพื้นฐานตอนเรียนม สี่ มปลายอีกว่าอีกอย่างหนึ่งก็เลยทำให้มันชัดเจนเนาะในสี่โรงเรียนที่เขาไปสอบเนี่ยนะครับมันก็สามารถใช้ความรู้ในหลายๆอันเนี่ยนะครับมา cover กันได้นะครับเนาะเอออันนี้ดีมากๆก็จะย่นระยะเวลานะครับในการเตรียมแล้วก็สามารถเก็บได้ในหลากหลายทำไมเราถึงเลือก ที ยู เลย
โรงเรียนมันเป็นโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็สามารถหา connection ได้เยอะด้วย
คือเรามองภาพว่า connection สำคัญทั้งในตอนเรียนและก็ในอนาคตด้วยก็เลยมุ่งมาที่ ที ยู เลยในรั้วเตรียมนายวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างครับ
ก็จะตั้งใจเรียนกว่าเดิมครับ เพราะว่าตอนมสองแม่ตั้งใจเรียนเยอะขนาดนั้น
เออ อื
แล้วก็จะพยายามเก็บกิจกรรมหลายๆกิจกรรมครับ
มครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเตรียมเนี่ยมีกิจกรรมน่าสนใจมากมายเลยนะเออทำกิจกรรมไปด้วยเรียนไปด้วยทำได้แน่นอนเพราะว่ามันจะได้เป็นแบบการจัดการเนาะการใช้ชีวิตในอนาคตด้วยอาภาพของเราสามปีจะไปต่อคณะอะไรครับ
ครับ น่าจะไปพวกคณะบริหารไม่
อา
ไม่ อี บี เอ ก็ บี บี เอ ครับ
แล้วเราจะไปต่อที่ต่างประเทศด้วยไหม
อาจจะสอบชิงทุนไป ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เออ
แต่ก็
ครับ
พยายาม
เชียร์นายทำได้แน่นอนก็สุดท้ายเนี้ยอยากจะให้นายแล้วกันเนาะฝากอะไรถึงน้องๆในรุ่นถัดไปหรือว่าน้องๆมต้นมหนึ่งมสองเนี่ยที่อยากจะเข้าเตรียมอุดมเหมือนกับนาย
ทำตามที่ตัวเองอยากทำครับ ก็ทำให้สนุกที่สุดเรียนให้สนุก ถ้าเรียนแล้วเราสนุกก็เราก็จะได้ตามที่เราเรียนแต่ถ้าเรียนแล้วเหนื่อยก็พยายามลดบ้าง
อืม
พยายามทำให้ enjoy กับการเรียนตลอด จะได้รู้สึกดี
อานะครับนะก็เหมือนแนวสไตล์ของพี่นายเลยนะครับเนาะมีเรียนมีแบ่งเวลามาพักอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นด้วยนะก็คือทำตามที่พี่นายทำเดี๋ยวก็เป็นที่หนึ่ง ที ยู ได้เหมือนกันนะ อนะครับเนาะอันนี้พี่นายแนะนำพวกเราแล้วนะครับงั้นแต่ว่ายังไงก็จะต้องตั้งใจเรียนนะครับยังไงก็ต้องเก็บให้ครบเนาะเอออย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะพี่หมูก็ขออวยพรให้กับน้องนายนะก็คือน้องนายทำได้ดีอยู่แล้วนะครับมีมีความแบบว่ามุ่งมั่นนะที่อยู่ในตัวของน้องนายทั้งที่ว่าอายุยังเท่านี้แต่ว่าชัดเจนมากนะครับเห็นอะไรในแววตานายเยอะมากนะครับเชื่อว่านายเนี่ยจะประสบความสำเร็จต่อๆไปและทำได้อย่างดีแน่นอนนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับตรงนี้สำคัญมากแล้วก็จะได้เอาไปต่อยอดทางด้านการเรียนการทำนู่นนี่นั่นกิจกรรมต่างๆแล้วก็ในอนาคตนะครับเนาะทำให้เต็มที่เชื่อว่านายทำได้และทำสำเร็จด้วยแน่นอนนะครับโชคดีมากๆครับนายครับ
ครับเข้าใจ ขอบคุณครับ